แหมรถหวานเย็นครับ หวานเย็น ไม่ ห้างใส่ซ่อมหันมึงก็นะ รถหวานเย็นนี่เป็นยังไงมาจังไงนี่ให้รถแก่แกบนี่
เอาเดี๋ยวน้ำ
ผู้ใด วิ่งเส้นนี้เอาไปเก็บไว้เลย วิ่งเส้น ร้อยเอ็ดยางตลาดนี่ ถ้าไม่รู้จักรถหวานเย็นนี่เป็นไปไม่ได้ โอ้ มือนั่นก็มาด หม้อน้ำเพชรซ่อมหม้อน้ำจนซอดแจ้ง มือนี้มาเห็นอย่างเอกมือนี่ โอ้ อีหยังเนี่ย
เอายาวคือไม่ยาว
โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
บ่อยากสิเลย มืดเยอะ
เอา เฮ็ดแล้วเลยทีเนี่ย
แล้ว เก็บของหัวเยอะ
เขาก็บอกเอาแก๊สไปตัดอ่ะ
จะนัง
แก๊สอ่ะ แก๊สตัดเลย
ตัดขายเลย
โอ้โหลดหาเงินมาเฮ็ดดีๆนะโหลดหาเงินมาเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเฮ็ดมันดีแล้วเนาะ ว้า
หัวเยอะ
โอ้ย เป็นไง
ก็เลยแกะใส่
บุญหัวสู้อัน
อ๋อแต่ว่าเช็คเบิ่งสินะ
โอ้ยเจ้าเฮ็ดดีๆเจ้าใส่ปกเย็นใส่กาวลายบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดดีก็ เอาไปจอดหลังบ้านบ่จอดได้บ่
ฮะ
จอดหลังบ้านได้บ่ หัวไก่น้ำ
มันไกล เอาก๊อกน้ำกันเลยดินั่นดิ
เอาไปนี่ได้บ่ เดี๋ยวเราก็บอกเขาไปแล้วบ่
เอาก็ขี่กับไปพูนร้านปูนบนถ้ามันแตกก็คิดเงินเท่านั้นแหละเพราะว่าร้านปูนเฮ็ดใหม่อยู่
แม่นเหรอ
เทใหม่ๆอยู่
เปิดเพลงอยู่ข้างล่างผมปวดหัวจริง
โอ้มือนั่นก็ซอดแจ้งมาเปลี่ยนหม้อน้ำมาได้ไหม
เพื่อน
โอ้
อะไรนี่นะ
แต่มือบ่เปื้อนนี่กินข้าวบ่แซ่บเลยแม่นบ่
เข้าไปได้ป่ะหรอ
โอ้ย เข้าบ่ได้อยู่บ่
อยากสูบตัวก็ท่านเก่า
เปลี่ยนออยล์ติ ซื้อนี่เปลี่ยนนี่เลยติ ยกหัวบ่ได้ติรถ
ได้
คือบ่ยก ฮะ
ซื้ออยู่นี่ก็เปลี่ยนอยู่นี่เลยนะ
โอ้ถอยเสียลักมาใส่
เรียบร้อยนี่อยู่ข้างหลังผมว่า
ฮะ ท่อผักนี่ลักมาใส่นี่คือใหม่ๆอยู่
เอาได้
ท่อผัก
เวซี่ตัวน่ะ
โอ้เขาบ่เชื่อเราซื้อ
เอาไปเที่ยวทางไหนเด้อรถเข้าไป
เคลียร์ทางหยัง เปื้อนเปื้อนเปื้อนโอ้มือเปื้อนมือเปื้อนแม่ <laughs> หวานเย็น เผาข้างแม่ของมันอยู่บ่นี่
เปลี่ยนรถเรียกว่า เปลี่ยนคัน
โอ้ยน็อต3ตัวเผาข้าง
ของมันอะไร โอ้ย
เบิ่งกันนะ โอ้ เบิ่งแล่นซุมื้อได้เที่ยวบ่แม่นน้อยๆแก่แกบ
พยายามซื้อแล้วกูบ่า
เอายาก็บ่มีอีก โอ
แต่เขาไปได้ขุดใหม่
้
ที่ได้ แกออกมาเฮ็ดใหม่นะ
เอาอย่างคู่หลังคืองามแท้เอามาใส่นั่น
นี่ละน้ำมือนะ
ก็บ่เชื่อเด้อว่าซื้อใหม่เนี่ยโอ้
โอ้ยอย่ากระเทยเนาะ
รถหวานเย็น สภาพไหมโอ้แล่นหาเงินไปแสนเงินล้าน รถไหม พูนะเผาคาง ไม่อย่างมันคือมาฮอดพี่ ไม่อย่างคือศาสตร์มาฮอดพี่ โอ้โห รถไหม ถังน้ำมันหมดเนี่ย โอ้ โอ้ เหตุโหดโหด ถังน้ำมันมา ตาย เผาข้างกลางนี่ก็โอ้น้ำมันก็ซึมออกมานะ มันบ่แม่นเผาข้างมันมั้งเนี่ยเอาแก๊สเจาะเอาวะนี่แม่เบิ่งเนี่ย พูนะ โอ้บูทตัวนี้ครับเบิ่งนะ ติดบ่บูทไหนเอา เยี่ยมร้อย โอ้ยรถไหม สุดยอดจริงๆเลย น้ำมันถังน้ำมันไหม มันหัวด้วยเนี่ย
โอ้ยใจไม่ดี้
โอ ค่อยขายบ่แพงดอกถังน้ำมันก็ได้
ข้ามันหัว เขาจะเดินหาตัวไม่ใช่หรือว่า
โอ้มันบ่หัวดอกของก้อยนะ เบิ่งนะมา บ่แม่นหม้อน้ำแตกเนี่ยมันออยคูลเลอร์ โอ้เจ้าบ่เอาอย่างค้ำไว้เลยบ่ เจ้าคือมั่นใจรถแท้เจ้าบ่เอาอย่างค้ำไว้เลยดิ
ไม่ลงเลย
โว้ยมันบ่แน่เด้เจ้าเฮ็ดไหม อันตรายเลย เบิ่งรถ ใหม่ๆใครอยู่แต่รถใหม่ๆเขายังอันนั้นอยู่ ควันออกมาจากไสน่ะ แม่ โอ้ท่อระบายหายใจก็ไม่ใส่ แผ่นคาดปุ่น ปุ่น
เอา
โอ้บุญอ่ะเพราะว่าควันออกจากไสออกจากไอ้ลังคาด
ไปเอา
<laughs> รถคันนี้สร้างบ่ได้เงินนำจากบาทเลย รถคันนี้ เฮ็ดเอาเองเบิด แหม บุญอ่ะ ตัวยิงเบรก แก บ่แม่นมือละ2เที่ยว3เที่ยว สีนี่พ่นไหมเห็นบ่เนี่ย โอ้คอสลักกันรุดเลยเนี่ย สลักไอ้ตัวยกหัว แหมเครื่องรวมมากเลยนะ แหมน้ำมันย้อยออกมา จากไอ้นั่นเห็นว่าเห็นไหมครับเนี่ย เครื่องนะ เปลี่ยนรถดีกว่าเนี่ยโอ้เจ้าอันนั้นเนี่ยมอไซค์ล้มเลยเนี่ย น้ำมันเนี่ย ลื่นเลยนะเนี่ย เจ้าหอบทรายไปใส่นี่เด้อนี่เด้อ รถมอไซค์มาลื่นเด้อ เอาไปใส่แล้ว ป๊อดมีแต่น้ำมันเครื่องในรถอะไร หวานเย็นของเรา โอ้ฝั่งนี้บัวสีเก่าฝั่งนั้นสีใหม่
ไง
บอยเจ้าเอา หุบไปซ้ายไปใส่ ถนนลาดยางไงเด้อมันมอไซค์สิล้มเด้
โอ้ยมา
เออ
จอดแล้วยืนก่อนนี่
เจ้าสิเฮ็ดเบิดมือบ่มันค่อยปิดร้าน5 โมงเด้
โอ้ยเฮ็ด รถแจ้ง
โอ้บ่สอบแจ้งบ่ได้ แม่นอดก็ได้
แต่ว่า
เจ้าจะเฮ็ดหยังอีกเนี่ย
นี่ก็มองมันหัวเดี๋ยว
โอ้กาวซีเมนต์ยาเลย
อ๋อต้องเราก็เดี๋ยว ไม่ใหม่
โอ้ยรถอะ
น้ำ
เฮ้ย ยาน มันใส่กันได้อยู่มันบ่ มันใส่กันได้อยู่มันบ่
คิดแต่มันคู่เดียว
บ่
ใช่ หาอะไรหัวเรื่อง ขาว จับหัวมัน ว่าเดี๋ยวเอาไปเปิดเพลงคือมูฟัง
รถไหม
มันจะได้ซื้ออะไรหลายอย่างเนี่ย ซื้อเครื่องน้ำมันเครื่อง
อีหยังนี่ เอเชียยังนี่
ลงดำ
ลงดำ <laughs> โอ้ย ลงดำ โอ้ บุญนะ เอา
ดำก็ดำไม่เนี่ย
ดำก็โอ้ตัวปั้นของใหม่
ประมาณก็ได้กินแบบ
โอ้ ลงดำไหมสุดยอดแต่ว่ารถมา เอ้ยเอา ลงแล้วเอา
ที่นี่ก็สิบ่มีรถไปซื้ออะไรก็ ลองเบิ่งความเบิ่งว่าเป็นจังไดก็ซื้อของก่อนตัวนะค่อยไป
โอ้ ประเทศไทย มีผู้นี้ผู้เดียวแล้วกล้าขี่กล้าใช้ หมดประเทศไทยมีเจ้านี้เจ้าเดียว รถ เอา เจ้าคิดว่าสิขายบ่รถคันนี้
บ่
บ่ขายคือบ่มีคนซื้อ
นี่
<laughs> อ๋อใส่สมบูสมบัติโอ้รถแม่พุ่นนะ
โอ้ย
ก็อ้อบักไม่วิตอกวิเตอร์น้ำเขาเนี่ย
ว่า
รู้อยู่ว่าแล่นเที่ยวสำคัญไหมโอ้ยก็เฮ็ด
ผมจักโมงแล้วก็
บ่าย 2:30แล้ว
บ่าย 2:30
แมน วันอาทิตย์มันร้านปิดเด้มื้อนี้ ร้านอะไรใหม่ เอาขนาดมันไปได้ปะ โอ้ย ทรหดจริงๆรถคันนี้ครับ ขับได้คนเดียว รถคันนี้ ลากลูกด้วยนะ นี่ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับ ต้องเจอ รถหวานเย็นของเรา น็อตเพลาข้างมี3ตัว สายแบกจริงๆครับกูนะ เหล็ก ต่อมาลงมาย่างเลย ไปแล้วไปซ่อมใส่บุ ขนาดน้ำรั่วนะยังไปต่อได้อยู่ โอ้ยโอ้นะ